สวัสดีนะครับผมพี่น้องชาว Freedom อีกครั้งนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมแอดมินบิ๊กอีกแล้วนะครับผม สมาชิกหลายคนเนี่ยได้เข้าเข้ามาถามผมนะครับผมว่า Freedom เนี่ยหลังจากเข้ามาแล้วเนี่ยมีแจกเกมไหมและโหลดเกมตรงไหนนะครับที่ Freedom เขาแจกฟรีนะครับผม เดี๋ยวผมวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเข้าไปดูนะครับผม list ของเกมนะที่ Freedom เนี่ยได้ทำการแจกให้กับชาว partner ของ Freedom นะครับผมอันดับแรกนะครับผมให้เข้าไปที่หน้า Freedom Dashboard ของตัวเองนะฮะหลังจากนั้นนะฮะ ก็กดมาตรงนี้ครับผมเกม Giveaway นะครับผมก็กดเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็จะมี list ของเกมนะให้เราได้ดูอย่างเช่นหน้านี้นะครับผมแต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไข ในการที่จะเข้าไปโหลดได้นะครับผมอันดับแรกเนี่ยพอเราเข้ามาเสร็จปั๊บเนี่ย ช่วงหน้าแรกตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเกรดของทองแดงนะก็คือมี sub ตั้งแต่ศูนย์คนนะครับจนถึง สองพัน คนนะสามารถโหลดเกมได้ที่หน้านี้นะฮะไม่ได้มีแค่สี่เกมนี้นะผมก็สามารถกดเลือกอย่างนี้ได้นะฮะ ก็จะมีทั้งหมดสี่หน้านะครับผมแล้วถ้าใครมี sub ตั้งแต่ สองพัน sub จนถึง สี่พัน sub เนี่ยก็จะมีเกมอื่นให้เลือกอย่างนี้อีกนะฮะ และสำหรับนี่ครับผม คนที่มี สี่พัน sub ขึ้นไปนะก็จะมีเกมอันนี้สี่เกมนี้ให้โหลดเล่นนะครับผมเกมนี้เป็นเกมที่น่าเล่นมากเลยนะครับโกแลตนะฮะ ค่อนข้างที่จะน่าเล่นผมเป็นคนชอบเองนะครับส่วนตัวเลยนะฮะก็นี่นะครับผมวิธีหาเกมง่ายๆนะครับเวลาที่เป็น partner กันเราแล้วจะโหลดได้ที่ไหนผมก็มาตอบคำถามไปแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ